โอ้ตามาหา ลุงป้านะทุกคน นู่น เดินเข้าไปแล้ว ไม่ทันแล้วตาเอ้ย ลุงป้าเพิ่งกลับเมื่อกี้นะคะ นี่แหละนะคะหัวอกของพ่อแม่เนาะ ถ้ารู้ว่าลูกสาวมานะคะก็ อยากจะ เอาของมาฝากเนาะอยากให้ได้กินนะคะของที่แกมีนะคะแกก็อยากจะเอาให้นะคะ นี่เมื่อเช้านี้ก็แกก็ฝากข้าวโพดนะคะไปให้ โอ้สองลังใหญ่เลย อืมกลับมาแล้วนะคะไปหาลุงถึงบ้านเลยนะลุงป้าถึงบ้านเลยนะ แต่พอดีนะลุงป้ากลับไปนะคะสักพัก เนาะ โอแกมาไม่ทัน แกก็ขี่ซาเล้งของแกนะคะมาเดี๋ยวรอดูว่าแกมีอะไรจะมาฝากนะคะ อืม แกก็ไปถึงบ้านเลย มาแล้ว โอ้ ตาได้อะไรมา
ผักชะอมมาจะฝากเขา
โอ้ โอ้ โอ
ตะกร้้าตะกร้าตะกร้าเขาซื้อฝาก ป้าแตนเขาซื้อืฝากป้าแตน
อ ม โอ้
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
แต่ไม่ทันป้าใช่ไหม
ไม่ทัน
โอ้
โอมงามงาม
เอ้ยเนาะโอ้ปะน่ะ โอ้เสียดายมากเลยเนาะตาเนาะ
อืม
เออนี่น้ำมนต์ชอบกินมากเลยนะ
หลานชายเขาชอบ
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
เขาก็มีกินอยู่หรอกนะ
อืม
เราก็
ก็เราอยากจะให้กินนั่นแหละอืมโอ้ชะอมยอดงามงามค่อยก็พอดีขึ้นไปเก็บดอกกระเจียวแล้วก็เก็บผักหวานหน้าบ้านนั่นแหละฝากแกเออพอดีโอ้สิทันบ่ค่อยว่า
ฝากเรา เขาไปถามไปถามว่า เขาเขาฟ้าเขาไม่ธุระ
อ๋อแมนแมนอยู่มื้อนี้น่ะ เรามาแต่เช้ามาแต่เช้าแล้วฟ้าวมือ มีท่านซ้ำ
ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันไม่ทันก็เย็นนี่ก็กินซะโอไป
<laughs>
และ
ไม่ทันให้ลูกก็กินเองเลย
อัน อันได้มัตตรีเธอเขาอยู่บ่
<laughs>
อ้าว
ฮะ
ตัดตอข้าวโพดตัดตัด
วันนี้นะวะ
ที่ข้าวโพดแล้วหักนะ
เออตามี
ตักตักมาให้วัวตัดมาให้วัว รถไถเต็มวัวกินเลย
โอ้สนุกกินเลยแหละวัวนะชอบมาก
โอ้ แย่งกันกินสนุกมาก
เออมีมี เอฟ ซี เพื่อนจะ อ่าเหมาข้าวโพดตาอยู่นะแต่ค่อยจะให้ไปเก็บวันที่เอ่อเช้าวันที่สิบสี่อ่ะ
เออ
แล้วค่อยจะมาต้ม
เออ วันที่สิบห้าเขาสั่งไว้วันที่สิบสี่สิบวันนี้
มื้อนี้วันที่
สิบเอ็ด
เออ แม่นบ่ตา
นาฬิกาตา
มื้ออื่นวันเสาร์ มื้อนี้สิบเอ็ดบ่มื้ออื่นสิบสองเออสิบสามมันอาทิตย์แม่นแม่นตาแม่นละแม่นแม่น
เดี๋ยวดู ฮะ
แม่นพอดีวันที่สิบสามอ่ะเขาจะ มีบุญ ประจำปีมะกกตูม
อ๋อ
เออ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวเป็นวันที่สิบสี่ได้ไหมเพราะว่าแกอยากซื้อ
ช่วย
ข้าวโพดช่วยตา
เออ
เออก็เลยให้ค่อยต้มแล้วเอาเอาไปแจกให้เด็กๆแกบอกเงี้ย
โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี แม่พีมากๆเลย
จ้าก็เอ่อคุณแม่สมัยนะเพิ่นอยากช่วยเพิ่นเห็นคลิปเมื่อเช้าที่เพิ่นยังห่วงเพิ่นโทรมา
อืม อ่า
เพิ่นว่าเอ้าแม่พี่แล้วข้าวโพดตาน่ะทำยังไงได้ขายไหมหรือยังไงแกบอกงี้ หนูก็เลยบอกว่าเออพอดีอ่ะแกก็ฝากป้าไปพอดีป้าป้ามารับแอนหนูก็เลยบอกเอ้ยก็สงสารแกเนาะอันคนที่เออตาถ้าครั้งหน้าน่ะถ้าเขามาสั่งเนี่ยเจ้าบอกว่าเอาเอาตังค์ให้ผมก่อนเลยแล้วจุ๊บเจ้ามาแวะเอาของบอกงี้
อืม เออ
เออถ้า
แม่แม่ก็เอาเบอร์โทรให้เนาะจะได้ถามว่า
เออเฮ้ยอย่างน้อยนะเอาตังค์กับเขาเลยเออเอาเอามามัดจำก่อนอย่างน้อยก็ร้อยหนึ่งแบบนี้เออเพราะว่า
จะได้กลับมา
เขาจะได้เขาไม่เอาไม่มาเอาก็ถ้าเขามัดจำแล้วเขาต้องมาเอาแต่ถ้าเขาพูดปากเปล่าเนี่ยเขาไม่มาเอาของเราเนี่ย
ใช่
อืมพอดีแหละ
โอ้วันที่สิบสี่บุญกกตูมบ่
สิบสามจ้ะตา
สิบสาม
อืม
ก็แม่พีจะต้มไปแจก
บอกอันนี้นะค่อยจะแจกเด็กน้อยบ้านเรา
อ่า โอ
เด็กบ้านเราแล้วพอดีเขาก็อ่า
้
เขาทางทีมเอ่อพ่อแทนแอดบัตรพวกนี้เขาก็จะตั้งต้นกันไปถวายที่วัดผู้หลวง
โอ
เออแล้วพอ้ดีเลยเขาก็จะได้แจกเด็กๆกินแล้วก็ให้เขากินกัน อืม
อืมแจก
ทีแรกนะเพื่อนก็ว่าสะดวกวันนั้นเขาก็เลยว่าถ้าถ้าเป็นพรุ่งนี้นะเขาจะได้ไปเตรียมของจะมาทำโรงทานวันที่สิบสามนะเขาก็เลยเออมันเหมือนจะวุ่นวุ่นเขาก็เลยเอาเป็นวันที่สิบสี่ซะหนูก็บอกงี้ก็เลยเดี๋ยวแจ้งตาผู้แหละช่วงเช้าๆแต่
โอ้ยรอบรอบต่อไปข้าวโพดข้าวเหนียวโอ้ยงามครับ
สุดยอด
สุดยอด
เออ
โอ้ยงามข้าวโพดปีนี้งามงาม
อืม นั่นแหละ
ข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียวรุ่นรุ่นใกล้ใกล้จะใกล้จะพอหักก็มี
อ๋อ
รุ่นยังกำลังออกดอกก็มี
อ๋อมีสองรุ่นใช่ไหม
สองสามรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นรุ่นแรกเนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นขาย
ดี ดีละ อ่า ดีกว่าเออดีดีกว่าแบบปลูกรุ่นเดียวทีเดียวแต่มันกินไม่ทันเก็บไม่ทันมันก็แก่
<laughs> รุ่นแรกเออ ใช่
เออถ้าเรา
ฟักทองก็เหมือนกันนะฟักทองก็
อ่า
ฟักทองกำลังโอ้ย งามลุ
กำลังลามเครือเลยใช่ไหม
เออรุ่นรุ่นที่สองเนี่ย รุ่นที่สองรุ่นที่สามเนี่ยยังมีอีกนะ
อ๋อ โอ้สุดยอดสุดยอดตาเนาะได้ขายอ่าทุกฤดูเลยนะหมุนเวียนกันไปโอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาบอกตาอีกทีเดี๋ยวกลัวตาลืม
<laughs> ปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อย เออ พวกพวก ผักอะไร ผักชี ชีลาวเออผักกาดสร้อยพวกนั้นกำลังงาม
อ่า เอาพรุ่งนี้ก็มีเหรอ
มี
โอ้พอดีแหละเจ้าก็เก็บมาขายเป็นกำเป็นกำอ่ะเอาไปตลาดวันพุธนะเนาะ
ใช่
พอดีตา
ใช่ตลาดวันพุธ
เออขายเลาะบ้านเราด้วยเออเนี่ยมีของบ้านเรามีข่ามีเอ่อ
มันก็มันก็สนุกนะเวลาเราไปขายของเพื่อนเพื่อนก็ ก็เยอะแล้วก็โอ้ยตาชาญลุงชาญอะไรเงี้ยนะ <laughs>
มีความสุขเนอะตาได้ไปขายของอืม
ไปขายของ
แล้วก็ทุกคนก็รู้จักตาชาญกันหมดไงเออเขาก็อยากอุดหนุนช่วยเออ
ใช่ เอฟ ซี ก็ว่าว่าเลย
หืม
เวลาทักเข้ามาโอ้ย หาหาหาดูดูแต่ช่องแม่พีแหละแต่เห็นเจ้า
แม่
เอส เอฟ ซี เอฟ ซี เขาว่า
เออเออ
ไม่มีใครถ่ายตาให้ดู
เออ
อืมก็แม่พีแม่พีก็สาวปานแม่เบนนั่นแหละว่าตาเขาว่าอย่างนี้แหละ
เขาก็ดีใจ อ่า <laughs> โอเคโอ้เสียดายนะไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไร
เดี๋ยวคราวหน้าก็เก็บใหม่ให้
ฮะเดี๋ยวตาสีข้าวให้เขาก่อนเด้อ
โอ้จ้าสีแล้วค่ะตาหนูไม่รบกวนละนี่โอ้ย
ข้าว ข้าวก็ไม่เยอะหรอกข้าวสองสามกระสอบ
สวยมาก อ๋อชะอมในสวนของตาเองนะคะ
เมื่อเมื่อเช้าก็สีแล้ว
นี่สวยมากนะอืม เออตาก็ถ้ามันเยอะก็เวลาตลาดก็เก็บไปขายบ้างเนี่ย เก็บเป็นกำเป็นกำอ่ะไปขายด้วยเลย เนี่ยสุดยอดเลยนะคะ เออนะไม่เป็นไรเนาะถึงมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้านะตาก็เก็บมาให้ใหม่อีกทีนะคะพอดีแกก็จะมาสีข้าวด้วย ข้าวโพดเผานะคะ นี่ ก็ช่วยหนุนตาชาญแล้วก็มาเผา นี่หน่อไม้ของเราเราก็จะ ปอกหน่อไม้นะทุกคนเนี่ยแต่มันจะหน่อเล็กไปหน่อย นี่นะคะเราก็จะปอกหน่อไม้กันนี่ ช่วงนี้เราก็จะกินหน่อเล็กๆนี่เลยค่ะ อ่าเพราะว่าถ้าเป็นช่วงที่ฝนลงเยอะๆก็จะได้กินหน่อนางดินเนาะ นี่โอ้แต่กว่าจะได้นะปอกแต่ละ ถ้าได้ได้เต็มตะกร้าก็ถ้าปอกก็ได้นิดเดียวนะคะ นี่มันหน่อเล็กมากเลย แต่อร่อยนะทานอร่อยมากเนี่ยแกงใส่ด้วยกันกับนางลอกด้วยอะไรด้วยเนี่ย สุดยอดเลยนะคะ หยิกหูออกก็บ่ออก อืมนี่แหละอาหารบ้านเราก็ได้ทุกฤดูกาลเนาะ ก็ กินตามฤดูกาลนั่นแหละมีอะไร มันก็จะมีได้ทั้งปีนะคะแถวภาคอีสานของเรา ช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มก็เป็น เป็นผักหวานนะเป็นอ่านางลอกโลกกระเจียวนะคะหน่อไม้หน่อไม้หุ่นนะตอนนี้นะ นี่ก็จะเป็นหน่อเล็กๆเนี่ยนี่เลย นี่นะ เนี่ยบางคนนะถ้าเราแกงใส่ชะอมยิ่งอร่อยมากเลยนะคะนี่เดี๋ยวแม่พี่ก็จะบริหารหน่อไม้นี้ต่อนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ